สวัสดีจ้า สาวแหล่คนเก่าคนเดิมมาละจ้า แล้วก็สวัสดีเอฟซีทุกคนเด้อจ้า โอ้ย เมื่อยแท้พี่น้อง ไปเก็บบลูเบอร์รี่หัวแต่สิกลับมา กลับมาตอน 2 ทุ่ม กลับมาปุ๊บ สาวแหล่ก็ป้อนข้าวป้อนน้ำลูก เฮ็ดแนวกินให้หมากสีดา แล้วสาวแหล่ก็มาถอนหญ้าต่อแท้พี่น้อง แล้วก็ตอนนี้มันก็เวลา เบิ่งนาฬิกา 4 ทุ่ม 15 นาทีพี่น้อง มื้อวานนี่หมากสีดาเขาบอกว่า โอ้ เหลือโตนสาวแหล่เด้ว่าซั่น ไปเก็บบลูเบอร์รี่กลับมา แล้วก็ต้องมาทำความสะอาด ต้องมาร่อนอีกเนาะ มื้อนี้เขาก็เลยไปเก็บซอยแท้พี่น้อง หนักกว่าเก่า <laughs> เดี๋ยวคือว่าหนักติ หน่วยบ่สุกเขาก็เก็บเอา แล้วสาวแหล่ก็ต้องได้มาเลือกอีก <laughs> มานั่งเลือกอันหน่วยเขียวออก คันซั้นมันขายบ่ได้เนาะพี่น้อง สาวแหล่ก็มานั่งเลือก บัดทีนี้ ใครอยู่ ลาวเก็บบ่ค่อยหลายเนาะ เก็บซอยบ่ค่อยหลายปานใด สาวแหล่ก็เลือกเสร็จแล้ว สาวแหล่ก็เลยมาถอนหญ้าต่อ โอ้ คัดหมากสตอ โอ้ คัดหมากอันบลูเบอร์รี่ เกือบได้อ่านอันประวัติแท้พี่น้อง เพราะว่าหยังติ ปวดหลัง ก้มเก็บบลูเบอร์รี่แล้วกลับมาต้องมาคัดอีก แต่ว่าก็ดีอย่างเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นยังซอยอยู่ เพิ่นก็ยังซอยเก็บซอยหยังอยู่ ถึงสิได้หน่วยเขียวมาก็ซ่าง เฮามาคัดเอา เฮามาเลือกเอาใหม่เนาะพี่น้อง วันนี้สาวแหล่ก็เลยบอกว่า บอกกับหมากสีดาว่า โอ้ ขอบคุณเด้อกับความหวังดีที่ไปเก็บซอย แต่ว่ามื้ออื่นน่ะบ่ต้องเก็บซอยดอก สาวแหล่ว่าจั่งซี้ แต่ว่าไปซื้ออันแนวทำความสะอาดบลูเบอร์รี่ให้สาวแหล่ซะ ว่าซั่น เพิ่นเลยว่ามื้ออื่นเพิ่นสิไปซื้อให้แท้พี่น้อง เพราะว่ากลับมาเมื่อยๆเนาะ เฮามานั่งร่อนนั่งทำความสะอาดด้วยมือเนาะ มันก็เมื่อย แถมมานั่งคัดเลือกหน่วยเขียวออกอีก เกือบได้อ่านประวัติยังวะ <laughs> แต่ว่าสาวแหล่ก็บ่ได้อ่านไวปานนั้นดอกเด้อพี่น้อง ประวัติ เพราะว่าสาวแหล่ยังเฮ็ดภารกิจทันได้แล้วอยู่ แต่พี่น้องว่าอาจสิงงว่า เอ้า ภารกิจอิหยัง สาวแหล่ทันได้ไปเฮ็ดบุญให้พ่อกับแม่อยู่ ตายไม่ได้ อ่านประวัติไม่ได้ ตัวเพิ่นว่า เหนื่อยได้แต่ไม่ถอย ถึงสิเมื่อยปานใดสาวแหล่ก็สิไปอีกคือเก่าแหละไทพี่น้อง เพราะว่าเงินทั้งนั้นเลยแหละ อีกสาวแหล่ก็สิเก็บเงินไปเฮ็ดบุญให้พ่อกับแม่ กับบวชให้น้องชาย เมื่อยปานใดสาวแหล่ก็สิอดเอา คือจั่งตอนนี้ได้พี่น้อง 4 ทุ่ม 15 แล้วก็ได้มานั่งถอนหญ้า บางคนสิว่า เอ้า สาวแหล่ เป็นหยังคือจั่งมาถอนเดิกแท้ 4-5 ทุ่มแล้วคือบ่หาอาบน้ำนอน สาวแหล่อยากสิบอกว่า ยามมื้อเว็นบ่ว่างไทพี่น้อง ไปหาเก็บบลูเบอร์รี่กับโมเตะเบอร์รี่ขาย ยามมื้อแลงกับยามมื้อคืนมาถอนหญ้าเอา เพราะว่ามันก็ยังทันได้มืดเนาะ ตะเว็นมันทันได้ตกดินอยู่ ตะเว็นตกดินยามใดพู้นล่ะ สาวแหล่ค่อยสินอน ตะเว็นตกดินก็ตี 1 พู้นล่ะไทพี่น้อง ยามมื้อเว็นบ่ได้ถอนหญ้าเด้ หาเก็บแต่บลูเบอร์รี่ หาเก็บตั้งแต่หมากโมเตะขาย แล้วมาถอนยามคืนตั๊วบัดทีนี้ มาเด้อไทพี่น้องเอ้ย ถอนหญ้าซอยสาวแหล่เด้อ คันอยู่เมืองไทยก็สิบ่แม่นตี 3 กว่าแล้วบ่ไทพี่น้อง แต่ว่าอยู่นี่หัวแต่ 4 ทุ่มกว่า ยามมื้อเว็นเฮาบ่มีเวลา เฮาก็ต้องเฮ็ดยามมื้อคืนน่ะเนาะพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งตะเว็นก็ยังทันได้ตกดินอยู่ เฮาก็เลยต้องเฮ็ดยามมื้อคืนเอา มื้ออื่นเช้าสาวแหล่ก็สิได้ไปแต่เดิกอีก ไปเก็บบลูเบอร์รี่ก่อน กับหมากโมเตะ ก็สิได้ถิ่มป่ามันไว้กับถิ่มสตรอเบอรี่ไว้ก่อน มาดูแลยามมื้อคืนเอา เมื่อยปานใดก็อดเอาเนาะพี่น้องเนาะ เฮายังมีความหวังข้างหน้ายังรอเฮาอยู่ บางคนอาจสิคิดว่า เอ้า สาวแหล่ ได้ฮอดหมากสีดาปานนั้นน่ะ เฮ็ดบุญให้พ่อกับแม่น่ะ เขาบ่ซอยหวา คือจั่งบ่ขอเงินเขา เขาซอยอยู่ไทพี่น้อง สาวแหล่ก็บอกเพิ่นอยู่ เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิซอยอยู่ แต่ว่า คือว่าล่ะเนาะ เฮาก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิซอยเท่าใดแม่นบ่ล่ะ ตามแรงศรัทธาเพิ่น เฮาก็บ่ได้ขอเพิ่นนำ แล้วแต่เพิ่นสิซอยเท่าใด แล้วเฮา ความตั้งใจของเฮา พ่อกับแม่เฮา เฮาก็ต้องเตรียมเงินสำรองไว้อีกต่างหาก หาเพิ่นซอยจักเคิ่งหนึ่ง หรือว่าเท่าใด เฮาก็สิได้เอาเงินเฮาออกอีก เพิ่นซอยเท่าใดก็ดีใจเบิดแล้วเนาะไทพี่น้อง ว่าแต่เฮาได้เฮ็ดบุญให้พ่อกับแม่ ได้บวชให้น้องชาย โอ้ มาเด้อท่านพี่น้องเอ้ย มื้อคืนผู้ใดกินซอยจุ๊นำสาวแหล่ มื้อนี้มาถอนหญ้าซอยกันเด้อ <laughs> 4 ทุ่ม ไปกินซอยจุ๊นำสาวแหล่ <laughs> มาถอนหญ้าซอยแหน่ <laughs> อาอามอยู่หญ้า อยากมีจัก 10 มือเด้เนาะ ไทพี่น้องเนาะ คันมี 10 มือสาวแหล่ก็สิ ว้า ก็จั่งสิถอนหญ้าไวดอก เก็บบลูเบอร์รี่ไวดอก มื้อนี้ก็ไปเก็บบลูเบอร์รี่มาจนค่ำมืดตื่นตา ปวดหลังแท้พี่น้อง แต่ว่าจ่มซื่อๆดอกว่า จ่มแล้วก็บ่ถอยคือเก่า มื้ออื่นไปอีกคือเก่า <laughs> คือจั่งสิบ่ให้เขาเจ้าอ่านประวัติง่ายดอกแท้พี่น้องเอ้ย บางคนก็สิว่า เอ้า อีหยังล่ะอ่านประวัติ <laughs> เหนื่อยได้ ท้อได้ แต่ไม่ถอย ไม่ตาย คือเพิ่นว่า ใกล้แล้วแท้พี่น้อง ใกล้สิได้ขายแล้ว ใกล้แล้ว ต้นใหญ่แล้ว มันน่ะ กำลังงาม ก็สิได้เอาไปแปรเป็นสับแล้วแท้พี่น้อง ตอนเฮ็ดก็เมื่อยจักหน่อยหนึ่ง แต่ว่าตอนขายก็จั่งสิมันอยู่ดอกแท้พี่น้องเอ้ย เป็นหยังคือมันติ ได้เงิน <laughs> นี่แหละ สาวแหล่ถึงได้ว่าสิบ่ยอมให้เขาเจ้าอ่านประวัติง่ายๆ <laughs> เงินกำลังสิได้ <laughs> ปีหน้าเฮ็ดหลายกว่าเก่าบัดทีนี้ อย่าลืมเด้อ ไผกินซอยจุ๊กับกุ้งแช่น้ำปลานำสาวแหล่เมื่อคืนนี่ มาถอนหญ้าซอยกันเด้อแท้พี่น้องเอ้ย อาอามอยู่หญ้า บ่อยากพากเลยบัดทีนี้ บ่ค่อยได้ดูแล บ่ค่อยมีเวลาเลย ข้าจะไปหางอนเงินทางอื่น หญ้าขึ้นเต็มสวนเลย อยากมีเสียมน้อยเด้เนาะไทพี่น้องเนาะ เสียมน้อยเซาะเอานี่ มื้ออื่นไทพี่น้อง คันมักสีดาเพิ่นไปซื้ออันแนวทำความสะอาดบลูเบอร์รี่เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวสาวแหล่สิทำความสะอาดและสาวแหล่สิชั่งให้ไทพี่น้องเบิ่งว่า มื้อวานกับมื้อนี้ เพราะว่าสองมื้อเนาะ สามมื้อกับมื้ออื่น สามมื้อนี่สาวแหล่สิเฮ็ดเงินได้จักบาท เงินขายบลูเบอร์รี่ เพราะว่าตอนนี้สาวแหล่หัวแต่สิไปเก็บมื้อวานนี่หนึ่ง มื้อก่อนนี่ก็ไปเก็บหมดแต่บลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ทันได้เก็บ โอ้ อันเก็บแล้วนั่น แต่ว่าทันได้อันทำความสะอาด ทันได้อันชั่ง ทันได้ไปขายให้เพิ่นอยู่ ว่าสิขายมื้อฮือ แต่ว่ามื้ออื่นสาวแหล่สิมาทำความสะอาดแล้วก็สิชั่งให้ไทพี่น้องเบิ่งก่อนว่าสามมื้อนี่สาวแหล่เฮ็ดเงินได้จักบาท <laughs> ก่อนจบคลิปนี้ สาวแหล่ก็ขอฝากไทพี่น้องกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์สาวแหล่มาแกงไก่แหน่เด้อจ้า เพื่อสาวแหล่สิได้มีแฮงสู้ในต่างแดนต่อไป พ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้า พ้อกันมื้ออื่น เดี๋ยวสาวแหล่สิพาชั่งเบิ่งบลูเบอร์รี่ว่าได้จักโล และคิดเป็นเงินเท่าใด เพราะว่าสาวแหล่สิเอาไปแปลเป็นทรัพย์แล้วไทพี่น้อง <laughs> และอีกอย่างสาวแหล่สิฟ้าวถอนหญ้าก่อน มันสิบ่สุดร่อง มันสิเดิกก่อน พ้อกันมื้ออื่นเด้อจ้า พ้อกันคลิป บ๊ายบาย